คำเตือนคลิปนี้มีสปอย ถ้าใครไม่อยากโดนสปอยให้ปิดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RabbyStar Channel นะคะ คลิปนี้เราจะมาสรุปตัวละครในซีรีส์ Loki นะคะ ว่ามีตัวละครที่เป็น Loki อยู่ทั้งหมดกี่คน โดย Loki เนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่เราได้หยิบยกแค่ Loki ที่มีบทบาทและเผยข้อมูลในซีรีส์เท่านั้นนะคะ ก่อนรับชมขอคนละหนึ่งหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะคะ ก็คือ Loki ในไทม์ไลน์หลักหรือ main Loki นั่นเองค่ะ เป็น Loki ที่ดำเนินเรื่องของตัวเองตามเส้นเวลาปกตินะคะ ก็คือต้องเกิดมาเป็นวายร้ายและถูกธานอสสังหารไปนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยเป็นลูกของยักษ์น้ำแข็งที่โอดินเก็บมาเลี้ยงนะคะ เขาเติบโตมาเป็นวายร้ายที่อิจฉาพี่ชายตัวเองมาโดยตลอดนะคะ และเขาได้ชั่วร้ายมากขึ้นนะคะ จากการที่ได้ครอบครองคทาของธานอสนั่นเองนะคะ จนในภาคทอแร็กนาร็อกนะคะ Loki ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกับทอและเป็นคนดีมากขึ้นนะคะ แต่ในท้ายที่สุด Loki ก็ได้ตายจากการพยายามช่วยทอให้รอดพ้นจากธานอสในภาค Avenger Infinity War ค่ะ สอง Loki ปี สองพันสิบสอง หรือ Loki ในภาค Endgame
หายใจเอาไว้
เยี่ยมมาก เจอกันในตรอกไปกินพิซซ่ารอ
ไม่เอาบันได
ที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่าเขาเนี่ยได้มีการขโมยเท็กซ์แลกจากการย้อนเวลาของ Avenger ไปนะคะ เพื่อหลบหนีและหลุดออกจากเส้นเวลาหลักไปนะคะ เขาเลยกลายเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ Nexus หรือการแตกเส้นไทม์ไลน์ใหม่นั่นเองนะคะ ปกติแล้ว Loki จะเป็นวายร้ายและชอบหักหลังทุกคนรวมถึงครอบครัวของตัวเองหรือแม้กระทั่งกับตัวเองในซีรีส์ด้วยนะคะ แต่ Loki คนนี้มีความเป็น Loki น้อยลงนะคะ หลังจากที่เขาได้เจอกับซิลวี่นะคะ และเป็น Loki เพียงคนเดียวที่ได้มีความรักกับตัวเองนะคะ เขาเนี่ยไม่ได้ต้องการอำนาจและไม่ได้อยากหักหลังใครอีกต่อไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่าความรักเนี่ยทำให้คนเปลี่ยนไปได้จริงๆนะคะเนี่ย
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเจ้า
เป๊ะเลย
<laughs> สาม ซิลวี่นะคะ เธอเป็น Loki ผู้หญิงเพียงคนเดียวนะคะ ที่ถูก TVA จับตัวมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ แต่เธอเนี่ยก็ได้หนีออกมาได้ระหว่างการพิจารณาคดีนะคะ และเธอก็ได้หนีออกมาเรื่อยๆนะคะ จนค้นพบวิธีการหลบหนีขององค์กร TVA นะคะ โดยวิธีการที่เธอเลือกหลบหนีนะคะ เธอจะเลือกช่วงเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์โลกแตกหรือเหตุการณ์ที่จะไม่มีผู้รอดนะคะ ซิลวี่เนี่ยจึงโตมากับวันโลกแตกและการล้มตายของผู้คนจำนวนมากนะคะ เลยทำให้เธอเนี่ยมีอุปนิสัยที่โกรธง่ายไม่ขี้เล่นเหมือน Loki คนอื่นๆนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะ ส่วนความสามารถของเธอนะคะ เธอสามารถใช้เวทได้แค่ควบคุมจิตใจนะคะ เพราะเธอเนี่ยไม่ได้รับการฝึกฝนมาจากแม่เหมือน Loki คนอื่นๆนะคะ และเธอไม่ชอบให้ใครมาเรียกตัวเองว่า Loki นะคะ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอใช้ชื่อว่าซิลวี่นั่นเองค่ะ สี่ คิด Loki Loki ตอนเด็กนะคะ ที่ได้สังหารทอตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ ทำให้เส้นไทม์ไลน์ที่จะต้องเป็นไปอย่างที่ TVA ตั้งใจไว้พังลงนั่นเองนะคะ เพราะว่าทอในเส้นไทม์ไลน์หลักจะต้องไม่ตายด้วยฝีมือ Loki นะคะ และทอก็ยังไม่ตายด้วยนะคะ จึงทำให้ TVA เนี่ยไปจับตัวคิส Loki เพื่อส่งไปยังจุดจบของเส้นเวลานะคะ เรียกได้ว่าถ้า Loki คนไหนทำนอกเหนือจากบทที่ TVA สร้างขึ้นมานะคะ ก็จะถูกส่งไปที่จุดจบของเส้นเวลานะคะ เปรียบเสมือนนรกและมียมบาลนะคะ นั่นก็คือตัวอะไรออดนะคะ ที่จะกลืนกินเราให้หายไปหรือตายจากโลกใบนี้ไปนั่นเองค่ะ ห้า Boastful Loki นะคะ เป็น Loki ที่ได้ขึ้นชื่อว่าขี้โม้มากๆเลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยเล่าว่าเขาเคยฆ่ากัปตันอเมริกากับไอรอนแมนนะคะ และยังเคยครอบครองมณีทั้งห้าอีกด้วยนะคะ แถมยังมีค้อนเป็นอาวุธที่คล้ายกับทออีกด้วยค่ะ ตัวที่หกนะคะ จะเรียกว่าคนก็ไม่ได้นะคะ เพราะเขานั้นคือ Alligator Loki นะคะ เป็น Loki เวอร์ชันจระเข้ พูดไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่องนะคะ ซึ่งถูก TVA จับมาเพราะไปกินแมวข้างบ้านค่ะ เจ็ด คลาสสิก Loki นะคะ เขาเป็น Loki ที่มีชีวิตมายาวนานมากที่สุดนะคะ เพราะเขาเนี่ยรอดจากเหตุการณ์ที่ถูกคานอสฆ่าตายมาได้นะคะ เลยต้องหนีอย่างหลบๆซ่อนๆนะคะ ไปอยู่ในที่ห่างไกลนะคะ แต่ก็โดน TVA จับตัวมาได้เพราะต้องการกลับไปหาทอด้วยความคิดถึงนั่นเองนะคะ เขาเลยมีอุปนิสัยปลงในชีวิตนะคะ ไม่อยากหักหลังใครอีกต่อไปแล้วนะคะ และเป็น Loki ที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ โดยความสามารถเขานะคะ คือพลังเวทที่สามารถสร้างภาพมายาได้นั่นเองค่ะ แปด President Loki นะคะ เป็น Loki จากจักรวาลที่ Loki เนี่ยอยากเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ก็โดน TVA จับตัวมาเพราะไปเป็นนอกเหนือจากที่ TVA ตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะ เก้า Hipster Loki นะคะ เขาได้ถูกพูดถึงระหว่างการประชุมทีมนะคะ และได้โผล่ออกมาเป็นลูกน้องของ President Loki แต่สุดท้ายเขาก็หักหลังกันเองนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น Loki นั่นเองค่ะ สิบ Frost Giant Loki นะคะ เป็น Loki ที่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมานะคะ นั่นก็คือมีร่างสีฟ้าและตาสีแดงค่ะ สิบเอ็ด Crisis Loki นะคะ เป็น Loki ที่เป็นแชมป์ปั่นจักรยานนะคะ สิบสอง Boost Loki นะคะ เป็น Loki ที่มีร่างกายใหญ่โตคล้ายฮักนะคะ สิบสาม Viking Loki นะคะ เป็น Loki ในชุดไวกิ้งค่ะ โดยทั้งหมด สี่ คนนี้ถูกปรากฏเพียงภาพโฮโลแกรมระหว่างการประชุมเท่านั้นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Loki ทั้งหมดในซีรีส์ Loki นะคะ จริงๆ Loki ในจักรวาล TVA มีมากกว่าที่นำเสนอไปนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยหยิบยกมาแค่ Loki ที่มีบทบาทและเผยข้อมูลในซีรีส์เพียงเท่านั้นนะคะ ใครที่ดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ